สุขสวัสดี
สวัสดีพี่น้องวัตถุทุกคนของวันใจ
จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านตอนนี้
ลอยกระทงค่ะน้องแบมครั้งแรกของน้องแบมค่ะ
บุญยสถานวัดมาประดู
นั่งตรงนี้นะมาทางนี้ดู
ศรัทธาสาธุชนญาติโยม
นี่ตรงเนี้ย นี่ยืดตรงนี้ก็ได้นี่นั่งข้างใน นี่ตรงเออตรงเนี้ย
ก็กำลังต้อนรับสายทานศรัทธาจากญาติโยมทุกท่านทุกคนตอนนี้ โยมก็เข้ามาแล้วก็
สวยงามมากๆ
ขึ้นมาบนลานวัดมาประดูเด้อโยม
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ เอาคางหันคางมานี่
ลาน อุโบสถ
หันคางมานั่งเออนั่นแหละ
เพราะว่ากระทง นะจำหน่ายให้บูชาอยู่บนลานอุโบสถ นะโยมมาแล้วก็
สวยเป็นยางทางหนู
มาจับมาจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกระทง
อยู่ทางบนนี่ก่อนนั่งนี่เออตรงนี้นะเออไปตรงนี้เลยนี่
คนละกระทงคนละกระทงโยม
ยับอีกยับอีกเออนั่นแหละยับไป
เอ่อกระทงในที่นี้ไม่ใช่คดีความนะโยมนะคนละกระทงกระทงอ่าแต่เป็นกระทงลอยเคราะห์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยขอบูชาขมาพระแม่คงคาว่างั้น
ไป จะรับตาวะ รับ
ฉะนั้นมาโยมเดี๋ยวจิมดก่อนโยมเพราะว่าปีที่แล้วไม่พอ
โอเค
อ่าสองทุ่มแล้วกระทงหมดว่างี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยโยมเออเดี๋ยวใกล้จะหมดแล้วโยม
ตรงนี้นั่งก็ตรงนี้เด้อ หันไป อาหันมา
อ่ามาร่วมเป็นเจ้าเขาเจ้าของกระทงนะโยมนะขึ้นมาบนลานอุโบสถ ส่วนใครบูชากระทงแล้วก็ลอย
มองกล้องนั่ง
กระทงตามอัธยาศัยโยมเออโยมจะอธิษฐานอะไรก็อธิษฐานโยม
ยัง
อ่า
ตรงนี้แหละนางยางงาม
ลอยกระทงวัดมาประดูไม่มีหลงทาง
ยาย <laughs> ยาย
เออแต่ลอยกับคนข้างๆอาจจะหลงเธอนะจ๊ะโยมอ่าสาธุอ่ามาเป็นเจ้าเขาเจ้าของกระทงเด้อโยม
คุณยายยืนดีนะไอ้เห็นคุณยายนะ ยายเห็นคุณยายนะ
อ่านอกจากนั้นแล้วโยมก็มา อ่าบูชากราบขอพรหลวงพ่อสบายใจ นี่นะโยมอ่าต้องเอาเอากล้องลงประดับสีนะไอ้ดอกไม้เนี่ย เออหลวงพ่อสมปรารถนาเนี่ยก็องค์สำคัญโยมนี่อาตมาจัดงานจัดการฝังลูกนิมิตนี่อธิษฐานกับหลวงพ่อสมปรารถนาเนี่ยโอ้สำเร็จเจิมหน้าผากโยมจะรดน้ำมนต์จันเพญจันทราครูบาโต
ไปยัง
โยมเออจะเป็นใหญ่เป็นโตนี่มาตรงนี้มาตรงครูบาโตนี่มานี่นะโยมนะเออ
ลอยกระทง ไปต่อเขาก็ได้ไป เออเออไปไป
ต้องบอกหลวงพ่อบอกว่าหนูอยากจะได้มานะโยมนะที่จะ
นั่งถ่ายตรงนี้ดูหันออกไป
ลอยกระทง ก็อธิษฐานไปโยม
เถอะไปเถอะไป
เอออธิษฐานอะไรก็อธิษฐานไปเถอะโยมเราลอยกระทงวัดมาประดูไม่มีคำว่าทำลายสิ่งแวดล้อมโยมเพราะว่าลอยในสระ
มา เอาเถอะ
ซึ่ง ก็ ทำตามโคมไฟมีโอ้เยอะแยะโยมเออนี่มาบนนี้ยิ่งจะมีที่เซลฟี่นะโยมนะที่เซลฟี่ต่างๆเวลาแล้วกันนะโยมนะอธิษฐาน
เอารุยไป
เวลาที่จะลอยอธิธงนี่ลอยกระทงเขาก็อธิษฐานเอาโยม
เอาหน้าไป ไปแล้วค่ะไปแล้ว
อธิษฐานต่ออะไร
คุยกัน
บางคนก็อธิษฐานบูชาเป็นพุทธบูชา พุทธบูชาก็คือทำถวายพระพุทธเจ้าโยมในเรื่องเล่ามีว่าในเดือนสิบสองเนี่ยมีดอกโกมุทดอกโกมุทก็คืออะไรดอกโกมุทก็คือดอกปทุมชาติดอกบัวชนิดหนึ่งโยมจะลอยจะบานเฉพาะวันขึ้นสิบสองค่ำขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง นี่โยมเพราะฉะนั้นมันมีที่มาที่ไป ดอกบัวเนี่ยก็จะบานสะพรั่ง
เข้ามาทำไมออกไป
คุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยคุณของพระพุทธเจ้านี่ดอกบัวชนิดนี้โยมเป็นปทุมชาติมีสีม่วงสวยงาม นี่ในประวัติเป็นมาอย่างนั้นนี่ลอยกระทงถวายเป็นพุทธบูชาโยมแล้วก็มาในสมัยคงคา อันนี้ก็ หลายตำนานโยมเพราะฉะนั้นโยมก็อธิษฐานเอากันแล้วกันเนอะโยม
ไปเจิมนี่
มีเอกสารรับรอง พอท่านขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชวัดมาประดู่ก็ทำหนังสือไป ขอเมตตา
บางลงเลย
ทำหนังสือกลับมาว่าให้ไปรับพระบรมสารีริกธาตุได้นี่เห็นไหมโยมเออเพราะฉะนั้นวัดมาประดู่นี่โอ้ของดีเยอะแยะโยมของดีเยอะแยะอ่ะนะเออเพราะฉะนั้นอ่ะโยมก็ไปกราบไหว้ขอพรเด้อโยมหลวงพ่อสมปรารถนาปิดทองเกิดจากใดฉันใดขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องวรรณะเป็นดั่งทองอย่างนี้อืมเหมือนพระนางผุสดีโยมทำบุญปิดทองพระปฏิมานี่เห็นไหมโยม นี่ พระนางผุสดีนี่ถวายแก่นจันทร์ถวายแก่นจันทร์แก่พระพุทธปฏิมาคือพระพุทธรูปเห็นไหมอ้าวเข้ามาเต็มบริเวณลานอุโบสถมาโยมมาบูชากระทงมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธานะโยมดอกไม้ธูปเทียนนะเสร็จแล้วตักบาตรพระประจำวันทางด้านนู้นโยมตักบาตรพระประจำวัน สีเขียวสีอ่ะไม่ใช่ตักบาตรพระประจำวันนะโยมวันพุธวันศุกร์วันเสาร์อะไรก็ว่าไป ลอยประทีปโยมลอยประทีป สีประจำวันก็มีหรือโยมอยากชอบสีไหนก็เอาสี
นั่งถ่ายรูป
ชอบสีชมพูอย่างนี้ไปไหนมาไหนชอบแต่สีชมพูอ้าวก็เอาสีชมพูโยมเอาสีที่ชอบโยมเออเอาสีที่ชอบ
เจ็บไหมเจ๊เออท่านท่านเนี่ย
ลอยประทีปบูชาพระศิวลีอิมินานะชาเลติอิมินานะชาเลติโยมเออบูชาพระศิวลีขอให้มีโชคลาภร่ำรวยนี่พระศิวลีนี่มีประวัติเรื่องของโชคลาภเนี่ยบางทีเราก็ไปนั่งสนทนากับท่านบางทีไม่รู้ว่าท่านเป็นใครเนี่ยเออโยมนี่ก็มีนะนี่เห็นไหมโยมช้างเผือกย่อมเกิดแต่ป่านี่เห็นไหมโยม อ่าสาธุสาธุอ่าโยมที่สบายดี อ่าสาธุ ออกมาก็เป็นว่า อ่าสาธุกัน
นั่ง
อ่านี่โยมที่
อันนั้นของเธออันนี้ของใคร
ซอยสี่ซอยสี่ อ่าเจ้าของกิจการร้านมินิมาร์ทสาธุ
นู่น ใช่ไหม ที่ไหนล่ะ
โยมสาธุชนนะโยมนะหลังจากที่บูชากระทงแล้วอ่าก็กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อ
นู่นใช่ไหม
มงคลเทพ
นู่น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 
สบายใจนะ
รับเลยนะใช่ไหม
พระประจำวัน
ไม่ใช่ใช่ไหม
พระประจำ
ได้ไปอยู่แก่ไปเลยเวิร์ดไปยางไปทางไป
เออ บางทีบาทออมสิน ได้บาทออมสินก็สอนให้เด็กสอนให้เด็กได้รู้จักอดจักออมโยมนี่เห็นไหมมาตักบาตรพระประจำวันขอให้มีทรัพย์มีสิน
ยังสวยเลย
อดออมเอาไว้เป็นสิ่งประจำวัน
นั่งมานั่งตรงนี้วะ นั่งตรงนี้ถ่ายให้
เหลืองอะไรก็ว่าไปโยมอาตมาก็ไม่ได้ดูมีสีอะไรบ้าง แต่ว่ามีโอ้สีสวยโยมนี่มาบูชาพระศิวลีนะนู่นไปลอยกับหน้าพระศิวลีเพราะคาถาอิมินานะทานิติอิมินานะทานิตินะโยมนะเรียกโภคทรัพย์โยมเรียกโภคทรัพย์ จะมีทรัพย์มีสินต้องใช้คาถาช่วยโยม
นั่นไง จำได้เดี๋ยวนั่นของฉัน นั่น ไหนของเธออยู่ไหนล่ะเจ๊
มีคาถาช่วย เพราะฉะนั้นนี่มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะจ๊ะโยมทางด้านนี้ดอกไม้ธูปเทียนทอง เอาไปปิดทองหลวงพ่อสมปรารถนาเด้อขอให้มี แฟนคนรู้ขอให้มีชู้คนงามอะไรโยมก็อธิษฐานเอาไว้
สวยไหมล่ะ ไม่มีเน็ต เขาถ่ายวิดีโอ มันส่งใส่เน็ตเลยเอานั่งนั่งได้เด้อนั่งไป
ตอนนี้เราโยมมาอยู่วัดมาประดูแล้วแสนแปดโยมเออมาอยู่วัดมาประดูแล้วแสนแปด
ยังยัง
เออไม่แบ่งที่ไหนโยม
เยี่ยมหนึ่งสองสาม โอเค
แล้วก็มาลอยกระทงด้วยนี่ลอย บูชากระทงบนอุโบสถนะโยมนะเดี๋ยวคนมาเข้ามาวัดแล้วไปขายกระทงตรงไหนกันอย่างนี้นะเออบูชากระทง
เจ๊ไม่มีเน็ตเหรอ
ลาน
เจ๊ไม่มีเน็ต
โยมบนลานอุโบสถเพราะว่าอะไรเพราะว่าให้อยู่ในปริมณฑลของพระพุทธเจ้าโยมในบริเวณอุโบสถนี่ไม่แน่โยม อ่านี่เพราะฉะนั้นญาติโยม เซลฟี่ได้หมดนะโยมนะทุกทุกที่เซลฟี่ได้หมดโยมนี่บนอ่าเขาเรียกว่า ทางดอกไม้โยมเออเป็นทางดอกไม้เป็นซุ้มไม้เนี่ยก็ขอให้ญาติโยมมีชีวิตราบรื่นสวยงามมาทางดอกไม้นี่แหละโยมเออเซลฟี่ได้หมดโยม ทุกจุดไม่ต้องอายพระนะโยมนะเออจะเห็นว่าพระนั่งอยู่แล้วไม่กล้าเข้าไปไม่เป็นไรโยมเออไม่เป็นไรเนี่ยอยากจะ
แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ
ประโยชน์นะโยมนะ เออให้รูปมัน